สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผม ก็ในคลิปนี้เรามาอยู่กันในซีรี่ย์ ดองบี้ เจ็ดพัน เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วนั่นเองนะครับผม ก็ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็ อ่า ผมจะมา มาทำอะไรดีเอ่ย เล่น stage ยากหรือไม่ก็หอคอยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปดู stage ยากกันก่อนนะครับผมว่า ไอ ดี นี้ผมติดไว้หรือว่า ไม่ได้เล่นนะครับผม แต่ผมว่าน่าจะติดไว้แหละ อ่า ส่วนหอคอยอุปกรณ์เต็มด้วยนะครับผม ก็ในวันนี้นะครับผม สิบโมงนะครับ ก็เซิร์ฟจะทำการ ปิดปรับปรุงนะครับผมเพื่อนำมืดใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผม ซึ่งแสงมืด อ่า แสงมืดเก่าก็คงจะกลับมาตอนกลางเดือน แต่ว่า ไอดีนี้ผมก็คงจะรอดูตัวใหม่ก่อนนะครับผมว่าโหดหรือเปล่า ถ้า ตัวใหม่ไม่โหดหรือว่า รอดูกันอีกทีนะครับผม เพราะเรา เพราะว่าเรายังไม่เห็น อ่า ความสามารถ Ranger นั่นเองนะครับผม ถ้า ตัวมันค่อนข้างที่จะเก่งก็ น่าจะเปิดมานะครับผม แต่ว่า ถ้าไม่เก่งก็คงจะไปรอดูแสงมืดเก่านั่นเองนะครับผม โอเคครับผมก็ นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะไปตะลุยหอคอยนะครับผม หอคอยผมเก็บกบไปหมดหรือยังเอ่ย ยังไม่ได้เก็บนะครับ หกเก้าก็ยังไม่ได้เก็บ อ๋อผมรู้แล้วทำไม บอส อ่า บอสทุ่มกับผมไอ้นี่ช้านะครับผม ผมลืมมาเก็บกบในด่านพวกนี้นะครับผม ไม่น่าเลยเรานะครับ อ่า ทีมสี่ ทีมสาม เป็นทีมอะไรเอ่ย ทีมสามเป็นทีมสะท้อนบอส โอเคครับ ทีมสี่ ทีมสี่ตั้งเป็น ตัวว่องไว ว่องไวนะครับผม ว่องไว จัดเรียงตามระดับ ซึ่งที่จริงผมก็ไม่อยากทำฟิตเก้าดาวหรอกนะครับผม แต่ว่า ถ้าเราทำเราก็ได้กบ อ่า กบ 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 กบม่วง <laughs> ตัวหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยวัตถุดิบพร้อมอะไรพร้อมผมก็เลยทำขึ้นมา โอเคครับ ตัวว่องไวนี้ไอดีผมมีแค่นี้เองเหรอ โอ้ย แย่แล้วไหม ไม่เป็นไรนะครับผม ฟิตผู้โซโล่บอสนะครับ โอเคครับผมก็ มาดูกันนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่า ซึ่งก็ ไม่น่าจะยากเย็นอะไรมากนะครับผม แค่เราสแปม สแปมฟิตออกมาเร็วๆก็พอนะครับผม ไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวอื่นออกมาก็ได้นะครับผม สแปมแค่ฟิต ฟิต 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 นะครับผม ชิวๆครับ ไม่ต้องอะไรมากมายเรียบร้อยครับ สำหรับ กบ hyper ตัวแรกเพื่อเตรียมตัวเพาะ เตรียมพร้อม ปั้นแสงมืดตัวต่อๆไปนะครับผม โอเคครับ ด่าน สี่สิบเก้า เสร็จแล้ว ต่อไปก็ด่านที่ ห้าสิบเก้า นะครับผม ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้า โอเคครับผม มาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ว่าไม่น่าจะยากเย็นมากนะครับผม เราแค่สแปมฟิตไปก็พอนะครับผม แค่ฟิต ฟิตจริงๆนะครับผม เลนบนโกงค่อนข้างที่เยอะ เพราะฉะนั้นปล่อย ปล่อยเลนบน เลนกลางมา ปล่อยเลนกลางครับ ปล่อยฟิตไปเลยเลนบนรัวๆครับผม รัวๆ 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 เลนกลาง เลนกลาง ปล่อยฟิตไปตัวหนึ่งครับ เรียบร้อย แบบ ผมบอกตรงเลยนะครับว่า เดือนนี้ถ้าใครมีฟิตเรามาไล่เก็บกบแบบพวกด่านพวกนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้า เยอะแยะนะครับผม ผมว่า easy มากๆเลยนะครับผมสำหรับในการเก็บกบ ซึ่งแบบแค่มีฟิตตัวเดียวแบบเกียร์ดีๆหน่อยก็สามารถโซโล่ได้แบบชิลๆเลยนะครับผมแบบ แค่ปล่อย Ranger ให้ทันกับมอนที่ออกมานะครับ โอเคครับ ปล่อยฟิตไปเลยละตัว แล้วก็ ปล่อยย้ำเลนกลางครับผม ย้ำเลนกลาง ย้ำเลนกลาง โอเคครับ ปล่อยฟิตออกมาเลนบน เรียบร้อยครับผม คือแบบ ตัวว่องไวสามตัวครับแบบ ชิลๆนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ อ้าว พรุ่งนี้อะไรล่ะ อ่า วันนี้สี่ทุ่มก็ได้แล้วนี่ เล่นตอนเล่นเจ็ดเก้านะครับผม แล้วก็ มาเก็บกันต่อสำหรับกบฟ้า ซึ่งกบฟ้าตอนนี้ผมยังไม่ได้ปั้นตัวอะไรนะครับผม เพราะว่าเพิ่งปั้น หาเจ้าตัวฟิตไปแล้วก็ นั่นแหละนะครับผม สำหรับกบม่วงสามตัวแบบอิ่มๆแบบจุกๆนะครับผม ซึ่งตอนนี้กบ hyper ผมมีทั้งหมด สี่ตัวแล้วนะครับผม ขอทำการล็อกไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวกบหายนะครับผม โอเคครับ ต่อไป stage หลักครับผม มาดูกันว่า stage หลักผมจะไหวหรือเปล่านะครับผม stage หลักด่านที่หนึ่งหนึ่งสี่ได้กบดำอีกหนึ่งตัวนะครับผม มาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่า โอ้โห ผมเอาทีมไอ้นี้มาด้วยนะครับผม เอามาผิดทีมนะครับ โอเคครับ ก็คงต้องหวังพึ่งลูเดียสแล้วก็ฟิตนะครับผม มาดูกันครับผมจะไหวหรือเปล่า แต่ว่ามันไม่มีตัวชนอ่ะ ผมคิดว่าไม่น่าจะไหวนะ ขอรีดีกว่านะครับผม เพราะว่าไม่มีตัวชนมาเล่นค่อนข้างที่ยากนะครับ ตัวชน โอเคครับ สลับทีมนี้มา แล้วก็ มาดูกันครับ ปล่อย Ranger ออกมา แล้วก็สลับทีมครับผม แล้วก็รอพัด พัดแล้วก็แช่ครับ พัดแล้วก็แช่ แช่แล้วก็ปล่อย Ranger กันต่อ มาดูกันครับว่าจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยติดไว้ก่อนก็ได้ครับผม ไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก โอเคครับ ไว้ค่อยพัฒนาทีมใหม่แล้วก็กลับมาเล่นก็ได้นะครับผม เพราะว่าด่านยังไงก็ไม่มีการ reset แล้วก็ของรางวัลไม่ได้หายไปไหนด้วยนะครับผม โอเคครับ
Running still.
ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็คงจะทำเป็นลูเดียสเก้าดาว max นะครับ ถึงจะหมดเดือนไป แต่ผมก็ทำเพราะว่ามันเป็นตัว damage ธาตุไม้ด้วยแหละครับผม เพราะฉะนั้นก็ในเกมนี้ธาตุไม้ค่อนข้างจะเก่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว collabo ไหนก็ตามนะครับผมถึงจะเป็นตัวเก่าแต่ก็ยังคงเก่งอยู่ดีนะครับผมสำหรับบางตัวนั่นเองนะครับผม โอเคครับผมคิดว่าน่าจะผ่านได้ไม่ยากได้อย่างไม่ยากเย็นมากนะครับสำหรับรอบนี้ มาดูกันครับ คงไม่เกมพลิกหรอกนะครับผม ยัดอยู่หน้าป้อมขนาดนี้แล้ว
Holding on, memories never change.
โอเคครับผมก็ในด่านที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็คงต้องติดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไม่ไหวนะครับผมโอเคครับผมก็ อ่าในเดือนหน้านะครับผมเปิดกาชาตอนอัปเดตคงไม่น่าจะมีนะครับผมคงน่าจะไปรอตู้ rate หรือไม่ก็ถ้า skill มันเก่งจริงและรีบอยากได้ก็คงอาจจะมาเปิดให้ดูนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้กันก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับผม